วันนี้จะมาทดลองดูว่ากล่องแดง Balance ไฟจะช่วยเพิ่ม CCA ของแบตเตอรี่ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ที่ทดสอบเป็นแบตพูม่า เดี๋ยวลองทดสอบแบบไม่ต่อกล่องดูก่อน จะเห็นได้ว่า CCA อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด เดี๋ยวมาลองต่อกล่องดู นี่เป็นกล่องแดง เอ เอส ดับเบิลยู อันนี้เป็นการทดสอบแบบคร่าวๆนะครับ ขออนุญาตยึดน็อตแป๊บหนึ่ง อ่า ตอนนี้ต่อกล่องเรียบร้อย ลองเทสดูอีกครั้ง ตอนนี้ค่า CCA ขึ้นมา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จะเห็นได้ว่า กล่องแดงช่วยให้ CCA เพิ่มมาประมาณ หกสิบ CCA นะครับ เผื่อใครตัดสินใจอยากใส่กล่องแดง นอกจากช่วยเรียงกระแสไฟให้นิ่งแล้วยังเพิ่ม CCA ให้กับแบตเตอรี่เราได้นิดหน่อย ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ